ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
นะ 100 โลยังครับ
อ๋อครับ ครับ อ๋อแล้วพี่บอกว่าไอ้50,000 คือสองภาษานะ
ยังค่ะ ยังไม่ถึง100 โล
โอเคได้พี่ นะครับไม่ยากเหรียญนี้เหรียญเดียวครับพี่โย รับเป็นงานไป รับเป็นงานไปครับ ครับพี่แล้วก็พี่โยแล้วก็ไอ้เรื่องตั๋วยังไงสรุปพี่เพราะผมอะก็จะอยากไปด้วยเหมือนกัน
ไส้ย่างค่ะ
ก็ผมก็จะเดี๋ยวซื้อตั๋วอะไรไปอะไรเนี่ยพี่เพราะซื้อแล้วเดี๋ยวมันแพงมันรอตกเย็นแล้วมันแพงเพราะเดี๋ยวเราบินพรุ่งนี้แล้วนี่พี่ เอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้ อ๋อไม่ใช่พรุ่งนี้พี่โทษทีพี่ผมจำมันลืม โอเค วันที่ห้า เอาหนึ่ง
เฮ้ย วันที่ห้าบินไปแล้วไม่เหรอ
วันที่ห้าบินวันที่ห้าบินไม่ใช่วันที่หนึ่งวันที่สี่มีงานกับพี่ปู
ไม่วันที่ห้าเธอไม่ได้บินไป
กัมพูชา
เยอรมันแล้วเหรอ
เจ็ดบิน
อ๋อโอเค
เหลืออีก2 วันอ๋อถ้าเราจะถ่าย ก็ได้พี่โยก็ อืมเดี๋ยวเอาไงให้เวลาอีกสักวันนะพี่โยเพราะเดี๋ยววันที่สองผมต้องซื้อแหละ
ต่างหู มัน
ผมว่านะ
ต่างหูอะ หลายคนถามหาเยอะมากนะ
ก็ผมจะพา focus ไปเที่ยวด้วยว่าคนเป็นอะไรเงี้ยเผื่อแบบไปนั่งมองซื้อปลาที่นู่นนี่อะไรเงี้ยพี่ก็เลยแหละ
เพราะต่างหูไม่ได้ขายแพงอะเนาะ แล้วคราวเนี้ย คือ
ไปงานก็
เขาเรียกว่าอะไรอะโรงงานที่ผลิตอะ
focus ก็อยากไปด้วยก็แบบโอเคดีอย่างน้อยก็พา focus
เขาไม่ขายไม่ผลิตแบบที่อยากได้แล้วอะไรเงี้ย
มาดูว่ามันมีอะไรยังไงเงี้ยจะเจอกัน
เราก็ไม่รู้ไปรับจะแต่รับมาจากไหนอ่ะ
เอาพี่เอาไปไม่เจอกัน คู่พี่คู่ผมไม่ได้ไป
อืมใช่
เนาะเนาะพี่ช่วยได้แบบ
ขายถูกจริงๆค่ะใครอยู่ทัน
ด้วยผมคือช่วยมอง
ยุคขายต่างหูนะ คงได้ต่างหูไปหลายคู่อ่ะ
ใช่ครับนิดๆหน่อยๆพี่ตกเย็นเดี๋ยวกินข้าวอะไรเงี้ยผมนั่งมองหาที่ลงสักหน่อย
แกไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์อีฟแล้วนะคะ แต่ก็ยังคุยกับพี่ๆที่อยู่ที่อีฟอยู่
โอเคครับพี่โอนั้นก็ เอาไงให้เวลาสัก
ใช่
ตอบแบบอ่านครั้งก็ไม่ได้พี่เจนจะไม่บอกไม่รอนะรอนะรอดีกว่าพี่โอ
พี่ๆก็น่ารักกับกันมากค่ะ คุย
รอก่อนรอก่อน
ยังคุยกับพี่ๆเขาอยู่ค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวพอหัวค่ำแล้วเขายิงทีเดียวว่าโอเคพี่หา
คือถามว่า
ตั๋วอะไรไงเนี่ยได้บ้างเดี๋ยวเขาว่ากันเราหัวค่ำแล้วกันพี่อยู่เนาะ
อยากกินไส้อีกอะ
โอเคครับพี่ครับโอเคครับสวัสดีครับ
อยากกินไส้อีกอะสักหนึ่งได้ปะ เอาไส้หนึ่งค่ะ อยากกินไส้อีกอะ ใครทันยุคต่างหูยุคนั้นคือยุคเฟื่องฟูมาก เอามากี่ลายเอามาเท่าไหร่ก็หมด ซื้อก็ไม่ทันอ่ะมันถูก จริงๆยุคต่างหูนี่คือ ซื้อไม่ทันอ่ะขายถูก
ครับครับพี่
พี่เจมคุยโทรศัพท์อยู่
ครับพี่
พี่เจมไม่รู้หรอกว่าสั่งไส้เพิ่ม
ครับ
หมูเหมืออะไรใครจะไปกินไส้
ครับ โอเค ครับ ครับ
ขอน้ำจิ้มใหม่ได้ไหมคะ
ได้เราเทให้ถ้วยใหม่เลยนะ
ขอใส่ เทแบบเอาแต่น้ำได้ไหม
ได้
ไอ้นี่มันเยอะมากเลยค่ะ ขอบคุณครับ ได้ยินเสียงใจปะได้ยินเสียงใจปะ มีแต่ไส้ทั้งนั้นเลย
เหมือนทำแบบเหมือนทำคอนแทคนะครับพี่ หรือว่า
มีแต่ไส้ทั้งนั้นเลย
ก็เหมือนเป็น ก็เหมือนเป็นเพจย่อยก็ช่วยๆกันดูก็ได้ครับพี่โยก็คือพี่ก็ทำเพจแยกขึ้นมาก็ได้ครับไม่ติดครับก็คือเป็นลงของพี่ไปแล้วก็บอกว่า เป็นอีกหนึ่งช่องทาง ครับ ได้ครับจะได้ครับก็ได้จะได้เผื่อแบบเป็นเพจของพี่ไปอะไรเงี้ยไปเลยก็ลองให้พี่ manage ดูได้ผมไม่ติดนะพี่โยลองได้นะพี่ไม่ติดเลย
ชื่อร้านว่า ดูเล ต้องพูดเอื่อยๆนะคะไม่งั้นเดี๋ยวโดน TikTok แบนนะคะใครรู้ชื่อร้านแล้วพิมพ์หน่อยนะคะชื่อร้านว่าดู
ครับ
เล
ก็ทำแบบหลากหลายภาษาอะไรก็ได้พี่เพราะว่าผมเองก็
เนี่ยค่ะชื่อร้านว่านี้นะคะ
กับภาษาก็ไม่ได้ติดก็หัดพูดได้เป็นคำสองคำ
อยู่ที่ Beehive นะคะ เมืองทอง
ภาษาอังกฤษผมก็พูดได้อยู่แล้วมันก็วนวายอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไปต่างประเทศได้อะไรได้
น้ำจิ้มอร่อยอ่ะทุกคนน้ำจิ้มมันกินเพลิน
ครับแต่ผม
น้ำจิ้มมันกินเพลินเลย
แต่ ผมอยากให้พี่บอกว่าเป็นเพจ manager นะพี่ความหมายคือว่าพี่จะเข้าใจไหมพี่คือผมอยากให้มีอะไรผมจะให้พี่ปั้นเพจแบบเป็นรูปทรงของพี่ผมอยากเห็น
ใช่ชื่อร้านนั้นแหละ
มันเป็นเอกลักษณ์ของพี่ด้วยที่แบบใช้ผมอ่ะครับใช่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  ถูกต้อง
ไส้ที่เนี่ย number one
ได้ครับได้ครับ
กินไส้ที่อื่นก็ไม่เหมือนกินไส้ที่ดูเล
นะฮะงาน
ถ้าอยากกินไส้ต้องมาที่ดูเลอุ๊ย
ครับพี่ครับ
กูเผลอพูดชื่อร้านไปแล้ว
เอาเลยพี่โอลองดูครับยินดียินดี
โดนแบนไหมวะ บุฟเฟ่
ได้ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับพี่โอครับโอเคครับได้ครับพี่ดูครับครับพี่สวัสดีครับ
บุฟเฟ่ แต่มันมีเมนู à la carte ด้วยนะคะ à la carte ด้วยก็ได้นะคะร้านนี้ เดี๋ยวพูดชื่อ สาหร่ายอร่อยมากเลยนะ บุฟเฟ่มีราคาเดียว บุฟเฟ่ราคาเท่าไหร่นะคะหัวละ
389บวก
389บวกบวกนะคะ VAT บวก VAT ด้วย308ไม่แพงอ่ะจริงๆแล้วอ่ะแต่ว่ามันเป็นบุฟเฟ่แค่แบบเนื้อหมูนะ ใช่พวกซุปอะไรอย่างเงี้ยซุปกับไข่ตุ๋นนี่ต้องสั่งแยกนะคะ แต่ไส้รวมอยู่ในบุฟเฟ่แล้ว มีหลายสาขาทุกคนอันนี้พูดตรงๆเลยนะ เคยไปกินสาขาอื่นแล้ว แต่ชอบสาขาที่เมืองทองเพราะไส้มันอันเล็ก
ครับพี่
ไส้มันจะเล็กๆแล้วก็ไส้มันจะเป็นไส้เล็กๆแล้วก็ อร่อย แต่กินอีกสาขาไม่เหมือนกัน ต้องกินที่บีไฮฟ์เมืองทอง เรดูเรรูเอ้ยดูเรเอ้ยถูกแล้วเฮ้ย
โอ้สวย
พูดชื่อร้านอีกแล้ว
สวย พัทยาเหรอเนี่ย
ไส้จะเสร็จแล้วไส้จะเสร็จแล้ว
เอ้ยนี่เป็นหมู่บ้านหรือว่าเป็น
พี่เจมส์คุยโทรศัพท์อยู่เจมไม่รู้หรอกว่าเรากินไส้อยู่อะ
อ๋อคอนโดที่ส่วนกลางใช่ไหมพี่
เจมส์คุยโทรศัพท์อยู่เขาไม่รู้หรอกว่าเรากำลังจะกินไส้
โอ้คอนโดใหญ่นะเนี่ย
เดินนายจิวานนท์เหรอ พวกนี้น่ารักน่ากินมาก ไอติมอร่อยมากไม่ใช่ไอติมไส้อร่อยมากอ่านคำว่าไอติม ไอติมชอบรสอะไร ชอบกินไอติมรส ช็อกโกแลตชิพ อันยองเหรอคะ ได้เลย ชั่วโมงครึ่งค่ะ
อ๋อ double bed โอเค
ไส้ไม่ขมเลย ไม่ขมเลย ไม่ขมเลยแล้วเหนียวเหนียวหนึบหนึบอร่อยมากๆเลย มันแบบหนึบหนึบแล้วมันแบบ อร่อยมากอ่ะ คือไม่เคยกินไส้ที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเลยอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะเว้ยไม่โกหกเลยอะ มากินแบบครั้งที่100ได้แล้วที่เนี่ยร้านเนี่ย แล้วมานะไม่กินอย่างอื่นเลยกินแต่ไส้
อือฮะ สวยสวยพี่
วันไหนไส้หมดคือร้องไห้ วันไหนคือไส้หมดคือเสียใจสุดๆไปเลยอะนึกออกปะมันเศร้าเลยอะ ก็มาที่นี่อุ๊ย
ได้อยู่ได้อยู่พี่
อุ๊ยเขาปิดแอร์เฉยเลย
ดีนะ
อุ๊ยทำไมเสียงมันดับไปแล้วคะ ปิดแล้วเหรอคะ อ๋อ อ๋อ โอ้โหเสียงแอร์ดับแล้วทุกคนตกใจเลยเงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บเลย แน็กกินไอติมโคนวันหนึ่ง20แท่งกัดเตือนหน่อยเบาหวานจะกินเอา ไอแน็กมันกินแบบ ปกติแล้วสั่งอะซื้อชานมกินไข่มุกกินด้วยกันใช่ไหม
เออใหญ่นะเนี่ย
ไอเนี้ยจะสั่งหวาน50ส่วนไอแน็ก
60 เนี่ย60 เนี่ย60ตารางเมตรได้
สั่ง หวาน 100 ไอแน็กสั่งหวาน100แน็กคือสั่งหวานตัดขาตลอดเลยมันชอบกินหวานมากทุกคน หวานแบบหวาน100อะฉันกินหวาน50มันกินหวาน100อะดูแต่ดูทรงตัวมันด้วยไม่ต้องห่วงไอ้แน็กหรอกไอ้แน็กอะมันไม่ค่อยเป็นอะไรค่ะเพราะว่าหนึ่งคือ มันออกกำลังกายเยอะคิดว่ามันน่าจะเผาผลาญดีมากๆอะไรเงี้ย เบาหวานแน่ๆแม่เขาเรียกหวานตัดขา
โอ้โหสบายสบายสบาย
แน็กกินหวานตัดขา
ขายเลยพี่เขาขายใช่ไหมของเพื่อนพี่เหรอ
หวาน100จริงถ้ามี120ได้ก็คือ120เงี้ย
อันนี้สุกแล้วเอาไฟออกเลยไหม
เอาเข้าออกได้เลยค่ะ
อ่าฮะ
พอแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่เจมที่เราไม่เอาอะไรยาวเนาะ พอแล้วทุกคนพอแค่นี้แหละกินไส้ไป8 โล อร่อยมากเลยทุกคนมันคือไส้ที่อร่อยที่สุด
เออ
ที่ไม่เคยกินไส้ที่ไหนอร่อยขนาดนี้มาก่อนไม่ได้อยากจะอวยยศแต่คือมันต้องอวยแล้วว่าเพราะว่ามันดีสุดๆไปเลยวะ อืม อ่า หน้ามา75น้ำหนักนะคะ ร้อน
เออดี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  Airbnb ดีกว่า รวยกว่าพี่รวยง่ายด้วย
อยากไปถึงข้างนอกอยากไปตรงนี้เฉย อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะทุกคน ไม่รู้ใจ อร่อย น่ากินมากอร่อยสุดๆเลย
Airbnb เออมาไม่ได้ไม่ได้ต่อยอดอะนะ แต่สังหา work เยอะ
แซ่บ
ถ้า work มากแล้วก็
แซ่บมันแซ่บ
ถ้าเราได้ location บ้านอย่างเงี้ยอีกที่ไม่มีใครอยู่เนี่ยก็แต่งหน่อยปรับหน่อยทำความสะอาดหน่อยให้มันแต่งให้มันดูแบบ modern หน่อยเนี่ยจริงๆอะปรับ แค่โซฟาปรับแค่ที่เก็บของนิดๆหน่อยๆทาสีใหม่ให้มันสด
อร่อยมากเลย
ผมว่า
อร่อยมากเลย
แล้วก็ปล่อยเช่าพี่เดือนละเท่าไหร่ห้องใหญ่ขนาดนี้พี่เขาแย่งกันจะตายพี่สาแต่ถ้าลง Airbnb ได้พี่ก็สมัครได้เลยเนี่ย
อร่อย มากเลย
แบบกินหวานๆ
ทุกคนนี่แนะนำเลยนะ
ก็อยู่ที่เพื่อนอะอยากให้เรา
ถ้าคิดจะลองกินไส้อะครั้งแรกอะ อย่าไปกินร้านอื่นมาที่ร้านนี้ เพราะว่าไส้ที่อื่นไม่เหมือนที่นี่แน่นอนอันนี้พูดจริงๆไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ที่นี่ไม่เหมือน ดังนั้นมาที่เนี่ยมากินไส้นะทุกคน
เหมือนกันเหมือนกันพี่แต่ไม่รู้จะไปไหนก่อน <laughs> แต่ไม่รู้จะไปไหนก่อน
ล้างท้องมาเลยนะ กิ นไส้หมูให้มันไปแทนไส้เราเลยอะ ให้มันไปเยอะๆนะคะ
เอออยู่ตรงนี้อยู่
ไส้หมูคืออร่อยสุดๆไม่เคยคิดจะกินเลยไส้เครื่องในอะไม่เคยคิดจะกินเลยอะ ไส้หมู หมูหรือไส้วัววะ พอถามเริ่มไม่แน่ใจเลยโลก ชื่อร้านว่า
เออ
ดูเล เอาใครรู้ชื่อร้านพิมพ์นะคะ อยู่ตรง Beehive นะคะ
แล้วนี่พาเด็กๆไปซื้อของดีกว่า
กินจนแทนไส้เราไปเลย
เข้าทางเลยแหละ
อันนี้มันก็น่าจะไส้อ่อนป่ะวะทุกคนไม่แน่ใจ มันคือไส้อะไรหมู
เออเออ ได้ได้ เจอกันสามารถจะผม
อร่อยอ่ะ
ถือไว้เพื่อนแหละ ดูทรงละ
มีความว่า ใช่ชื่อร้านนี่เลยค่ะอ่านดูได้เลยนะคะของคุณแนนนะคะ
เอาไปให้คนอื่นดีกว่า เออ ไม่ได้เอาเปรียบเขาหรอกแต่คือถ้าเขาอยากขายเขาจะมา ซื้อเขาจะให้ว่ากันว่าจะขายก็ฝากจัดการกันเองด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าขายล็อกไว้แล้วมันไม่
คือไส้อ่ะมันจะมีบางชิ้นอ่ะ ที่มัน นุ่ม หมายถึงว่า มันจะมีความเละหน่อย
ก็เอามาฝากพี่ปล่อยเช่าแล้ว 4-6 เดือนไม่ง่าย
ก็คือจะกินง่ายๆแต่ไส้อันที่อร่อยคือไส้อะไรรู้ป่ะ ไส้ที่เหนียวหน่อยอ่ะให้มันงึบงึบกึบกึบหน่อยมันไม่ได้เหนียวขนาดเคี้ยวไม่ออกนะเว้ยคือมันเคี้ยวเรื่อยๆมันก็ออกแต่คือแบบว่า
อ๋ออยู่ที่นี่ ไปมา Airbnb เลยไปไปมาทำ Airbnb เลย
มันต้องให้เคี้ยวนานๆหน่อยมันถึงจะอร่อยอันนั้นคืออร่อยสุดๆกินกับน้ำจิ้มของเขานะอันเนี้ย
เพราะว่า Airbnb มันล็อกวัน ปิดบริการได้ไง
กินน้ำจิ้มเขาอะ
นั่นถ้าจะมาก็ล็อกไว้ว่าอ๋อไม่มีลูกค้าเข้าใจไหมแต่ว่าเขาเปิดตลอดเวลา
โคตรอร่อย โคตรอร่อย
เออง่ายพี่ก็คือทักแอปว่าแบบลูกเออนี่มีคนจองคือคนเขาเรียกว่าในแอปอะมันจะบอกได้ว่าวันไหนล็อกซึ่งเราก็แค่เข้าไปล็อกเองแล้วก็บอกว่ามีลูกค้าแล้วแต่คือเป็นตัวเรา เข้าใจป่ะ
เอาเหรอ
ใช่ป่ะ เออเนี่ยง่ายเพราะฉะนั้นบ้านมันจะอยู่ในตลาดตลอดเวลา
ข้าวไหม ฉันยังขาวอยู่ไหม
ทำ up นิดหน่อยที่ผมบอกหลักพันอ่ะ
บอกวิธีของการที่
นิดหน่อยให้มันดูแบบ น่าอยู่ให้มันดูแบบเป็นฉ่ำดูเป็นฝรั่งสายฝอน่ามาพักริมทะเลอะไรอย่างเงี้ย
ให้ขาวให้ขาวไหม บอกวิธีทำให้ตัวขาว
แล้วก็เราค่อยเพิ่ม service รถเข้าไปด้วยก็ได้ว่ารถพวกอาจจะมีรถ
วิธีทำให้ตัวขาวคือ นั่งเล่นเกมอยู่บ้าน
ซูซูกิเช่าไปวันละ1,500สมมติ
ไม่ต้องออกไปข้างนอก
แล้วก็ไปขอ contact พวกให้มันดูสบายพวกตำรวจเขาก็เอาหมด
ไส้อ่อนมันคือหมดลูกจริงไหมคะไม่ใช่นะ
สบายเลยผมว่าพี่แบบเนี้ยหวานเลยถ้าผมเห็นเนี่ยหวานเลยพี่โยเก็บเลยดีกว่าขอเพื่อนผมขอจัดการให้พี่โยได้จัดการต่อลองทำ
ไม่รู้อะ ใช่หรอ
Airbnb ดูมันเป็นแบรนด์ที่แบบมันกำลังติดนะพี่แต่ช่วงนี้มันมีแต่ฝรั่งมาไทยเขาเปิดแอป
ผิวอะ ที่เห็นอยู่ทุกวันเนี่ย อันเนี้ย ไม่เคยทาครีมกันแดดนะเพราะเป็นคนเหนียว
ได้ห้อง
แต่หลังๆนี้เริ่มจะมาทาแล้วเพราะว่า
เช่า เดือนละหมื่นใช่ไหม
รู้สึกว่าหน้าตัวเองเริ่มแก่
ผมแยกวันละประมาณ 4,000 ห้องอย่างนั้นแหละ
เนี่ยมันจะเริ่มแบบ
4,000 3 วัน 12,000ที่ได้ครึ่งเดือน
นี่เห็นปะเห็นปะมันจะมีความย้อยๆหน่อย
แต่งเพื่อนพี่ไปพี่ก็แบ่ง
ย้อยๆอะไรเงี้ยพวกริ้วลงริ้วรอยก็เริ่มกลัวแล้ว
พี่ก็เอา ค่า พี่ไปก็จะไม่รู้ยังไงนะหลังบ้านว่ากัน
กลัวเป็นพวกรอยด่างดำดังนั้นอ่ะ กันแดดคือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆกับชีวิตนะคะ
แต่หน้าบ้านหาให้ได้
แต่ถ้าไม่อยากเป็นฝ้าก็แค่ไม่ออกจากบ้านแค่นั้นจบ <laughs> พี่เจมโมโหพี่เจมเขาโมโห แบบมีคนแบบ พี่เจมเขาโมโหเวลามีคนอะ มาคอมเมนต์ด่าเขาแบบด่ากลับว่าแบบอ้วนจังเลยอะไรเงี้ยพี่เจมถามว่าด่าแม่งไหม <laughs> แต่ก็บอกว่าไม่ต้อง
หมดราคา
เดี๋ยวด่าเองค่ะไอ้สัตว์ <laughs> คือฝั่งแม่ไม่ชอบกินเปรี้ยวขนาดนั้นนะแต่ก็คือมีการคนเดียวที่กินเปรี้ยวโดดขึ้นมาแต่ฝั่งแม่เป็นทาลัสซีเมียหมดใช่ไหม นี่ก็เป็นเหมือนกัน ก็คือเหมือนให้เลือดไม่ได้นะคะให้เลือดบริจาคเลือดไม่ได้เพราะพยายามบริจาคอยากบริจาคเลือดมากๆแต่บริจาคไม่ได้นะคะเพราะว่า
จริงๆผมมีมวยไทยอยู่นะพี่ผมอยากเปิดสาขาที่
เหมือน เกล็ดเลือดมันไม่ได้นะคะ
แถวบ้านผมอะ
แต่ณตอนนี้คิดว่าน่าจะบริจาคได้แหละ
เดี๋ยวนี้มีใครจะปลีกตัวออกมาหรือเปล่าวิ่งได้แค่ไหน
เพราะน่าจะแข็งแรงขึ้นเยอะอ้วน
ตารางคิวงานเป็นยังไงอ่ะเฮ้ยก็ได้อยู่แล้วชื่อเสียงก็ได้อยู่แล้ว
นี่พูดตรงนะ
แค่อยากรู้ว่าตารางเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไงวันหนึ่งมันซ้อมกี่ชั่วโมงมันอยู่พัทยาเนี่ยมันยังไงวะเนี่ยเพราะว่าปกติคนเราจะเริ่มสถานที่อยู่ได้เนี่ยก็ต้องมี
คนที่ไปต่อผมอะ ที่ไปต่อผมแล้วไปโวยวายอะ จะบอกอันนี้พูดตรงนะ หน้าเหมือนญาติเลยเว้ย
ถ้าเกิดมันเหนือผมจะได้รู้ว่าต้องไปทำอะไร
แต่เขาไม่ใช่ญาติเรานะแต่หมายถึงว่าหน้าเขาอะ เหมือนญาติฝั่งพ่ออะนึกออกปะ
ตามชั่วโมงก็คิวเดียว
เห็นแล้วตกใจเหมือนกันเอ๊ะ
โอ
หน้าเหมือน้ญาติฝั่งพ่อเลยอะเพราะว่า เหมือนญาติฝั่งพ่อแต่ไม่ใช่นะ เหมือนมากงงมากแม่
ผมมียิมที่เขาโอเคก็คือเขาน่าจะแบ่งให้ ของที่น่ารักกับผมแต่พี่จะสอนมวยให้ผมเป็นไหม
อร่อยมากค่ะทุกคน
เขามียิมของตัวเองเขาตอนนี้เขากำลัง
ทุกคนอร่อยเลย
เขากำลังไปที่ตลาดขายของด้วยเหมือนกัน
ไม่เคยสั่งมาก่อน
เขาเป็นคนที่หัวขยันเหมือนกันแต่เป็น feel เดียวกับพี่ยอดเลยแต่เขาหลุดออกมา
สายตาสั้น
เขาอยู่กับผมอะ
นั่นตอนนี้เหมือนข้างนึงจะ175ข้างนึงจะประมาณ 200แล้วค่ะ
อยากทำแค่แรงอยากทำแค่แรงเขาดื้อกับผมไป2 ปีคือทำแค่แรง ซึ่งผมก็บอกพี่แล้วแต่ผมรอพี่ได้
เคยถามแน็กเหมือนกันนะว่าถ้าแต่งงานแน็กจะไปงานไหม
พอเสร็จปุ๊บเนี่ย เมื่อประมาณ
เพราะแน็กไม่ค่อยไปงานแต่งใคร
เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ใช่ตุลาที่ผ่านมาเนี่ย
แน็กบอกไป
เขาบอกเออเจม
มารอดูกันว่า
เข้าเนื้อแล้ววะเข้าเนื้อก็จริงแต่ไม่ได้บอกเขาบอกพี่แล้วพี่มัวแต่สอนสอนสอนอย่างเดียวพี่หาของรอดพี่ก็รอด
มันจะไปไหม เดี๋ยวว่าแต่แน็กเลยกูเองก็ไม่เคยไปงานแต่งใครเหมือนกัน
นี่เขาก็เลยไปทำธุรกิจเขาก็เลยบอกเออเนี่ยพี่มาขายของมาขายแบรนด์มาทำแอมเวย์สิไม่ใช่แอมเวย์แต่แบบเป็นระบบเดียวกันแอมเวย์
เวลานะ
ก็เป็นหุ้นส่วนเขาเปิดหัวเริ่มแบบไอเดียการลงทุน
เวลา คนเขาทักว่า
เขาไปซื้อหุ้นของเป็นแต่เขาก็ทำทุกอย่างแต่เขาแบบอยากโตเขาโตแล้ว
อ้วน ลดหน่อยนะผอมๆจะได้สวย
ซื้อหุ้น ซื้อมาแค่ 1%ลงซื้อไป100,000แค่1%ของเขา
ต้องถามอย่างนี้ เคยเจอใครที่อ้วนและสวยเท่ากูเปล่า
อย่างน้อยแบบหาได้รายได้เข้ามาบ้างแล้วก็คือแม่งเปลี่ยนเลยอะพอแบบมันคนมาแล้วแบบมัน
คำถามคือเคยเจอคนอ้วนคนไหนที่สวยเท่ากูเปล่า
เขา คือแบบเข้าเนื้อทีละหมื่นสี่หมื่นสามคือไอ้ลงยิมมันหมุนพี่แต่ยิมมันหมุนแบบหมุนเฉยๆอะ
ไม่มี
พี่ มันก็เป็นน้ำ
Unique
ขึ้นบ้างลงหน่อย แต่พอเขามาอยู่ที่แบบที่มีข่าวไปมันสัมภาษณ์มาที่มีการปรากฏตัวไม่ทำสื่อ
unique หาตัวจับได้ยาก คนผอมแล้วสวยเห็นได้ทั่วไป
น้ำท่วมมันก็น้ำลด
แต่คนอ้วนแล้วสวยคือ
พอช่วงลดเข้าเนื้อเขาก็เริ่มสตินะผมยังเตือนยังร้อง
กู
ทั้งที่ผมก็ดึงแกไปทำรางวัลดึงแกไปแต่แกแบบสุดท้ายแบบว่าโอ้พี่ได้ไปเจอคนพี่ดีใจแล้วโอ้โหพี่อยากช่วยเธอ เราต้องดูก่อนว่าเราทำอะไรได้ เออ ใช่ก็คือคนนี้แหละ
วันนี้เล่นเกมนะคะ ใครที่รอดูเล่นเกมอยู่ เดี๋ยวคืนนี้เล่นเกมนะคะ
เขาพา
ใครที่รอกินก็รอไปก่อนนะคะแต่วันนี้เดี๋ยวคืนนี้เล่นเกมนะคะใครอยากดูเล่นเกมก็รอดูคืนนี้ได้นะคะ
โรงเรียนของเขามาฝากไว้กับกีฬา แล้วบอกถ้าแบบนักเรียนไม่อยากสอน มาลง
แล้วก็ กินก็เดี๋ยวคงได้ไลฟ์กินอีกเรื่อยๆนะคะ
โอเค มันเป็นเหมือน เป็นนักมวยค่ายดังเหมือนกันอ่ะแต่ถ้าเจอพี่ยอดนี่น่าจะสะดุ้งเหมือนกันอ่ะ
เพราะพี่เจมไม่อยู่แก พี่เจมไม่อยู่
สะดุ้งเลยผมบอกให้
มาดวลกันที่คอปเปอร์ได้ คอปเปอร์นี่ก็
ใช่พี่
เอาจริงนะ วันไหนที่ตั้งใจไปกินคอปเปอร์นะ เอ้ยฉันเคลื่อนไหวอยู่อะไรอะ
ผมอยากรู้วิชาโค้ชไทย 1,500เนี่ยระหว่าง PT เนี่ย PT คือ
หาว่าฉันไม่เคลื่อนไหวคืออะไร
professional trainer
มันบอกว่าฉันไม่เคลื่อนไหวในไลฟ์
คือพี่เท 1,500นี่คือ3 ชั่วโมงใช่ไหม
ไม่เคลื่อนไหวอะไรเอ่ยกูเคลื่อนไหวอยู่พูดอยู่ค่ะ
โอ้โหชั่วโมง 900 ปวดหัว นี่ไงพี่โยเพราะว่าสมัยก่อนแกมัวแต่ทำงานต้มหมูต้มปลาแล้วไม่รู้เรื่องอะไร
เจมมาพี่เจมมานะคะแต่นั่งคุยธุระอยู่ข้างๆนะคะ
ทุกวันนี้พออายุเยอะแกต้องวิ่งยิมถ้าผมถามนะว่าสมมติผม
หมดแล้วนะคะทุกคน
ยิมให้ลงได้
โอ้ลืมกินกุ้ง
แล้วราคาดีแกจะเอายอมนั่งรถจากพัทยาเพื่อมากรุงเทพ1 ชั่วโมงเพื่อมาสอน มันก็เหนื่อยแค่คิดภาพมันก็หายใจแรงหายใจแรงแล้วพี่
อะเมื่อไหร่จะลดความสวยลงบ้างนะคะ ยาก
ใช่ใช่ด้วยส่วนหนึ่งแต่แกมันก็มีแกต้องมีเหตุผลที่ทำเราก็ต้องช่วยแก
ยากเลยเรื่องความสวยอะ เครียด พยายามอยู่ทุกวัน ทาครีมก็แล้วอะไรก็แล้ว อยากให้มันสวยน้อยกว่านี้จะได้เลิกปวดหัว ไม่ได้เลย เครียด
เดี๋ยวผมลองคิดให้เผื่อ
มันจะสวยให้มันน้อยกว่านี้จริง
เพราะมันน่าจะเป็นประโยชน์กับยิม ที่เป็นของพี่ผมแล้วก็เป็นประโยชน์พี่ยอดคือเงินอะอยู่ในแค่สองคนผมไม่เอาอยู่แล้ว แต่ให้แบบว่า
ความสวยทำให้ฉันลำบาก
จับเลยผมให้แกจับเลย อันนี้คลาสพิเศษมีเฉพาะมีแค่1 วันต่ออาทิตย์และมีกัน4 สัปดาห์1 เดือน หรือ2 วันติดก็ได้แล้วแต่เสาร์อาทิตย์พี่ยอดแกไหวนะเพราะว่าแกทำจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมเสาร์อาทิตย์แกก็ต้องสู้อ่ะผมก็รู้ไม่รู้อ่ะผมไม่ออก
ปวดจะหัวใช่ไหม ทุกคนเข้าใจไหมว่าทุกวันมันเครียดไง
ผมคุยให้จริงผมไม่ได้
ส่องกระจกแล้วแบบ
ผมไม่อยากกลับมาซ้อมมวยด้วยเดี๋ยวผมมาช่วยดันเดี๋ยวผมลงคลาสด้วย
มันจะมีคนอ้วนคนไหนสวยได้เท่ากูอะ
ช่วย ผมเอาตัวผมเองอ่ะมาเป็นคนรับด้วยเพราะผมกำลังกินพวกโปรตีน
เครียดเลย
ที่กินให้
ทุกวันที่ส่องกระจกอะ มันเป็นอย่างนั้นเลยอะ
ไอตัวไอ้นั่นอ่ะ ยาดมอะไรเงี้ย
มันเครียดจริงมันแบบ
ก็โอเคกับแกแล้วแหละแล้วก็เลยแบบว่าไหนๆก็
มันเครียดเลยอะเวลาส่องทีนึงแบบ มองตัวเองแล้วแบบ ทำไมมันถึงอ้วน
มี พี่เน่ง
แล้วสวยขนาดนี้วะ
พารากรพี่ยอดแล้วมี
แปลกใจ
แล้วก็มี
ประมาณนี้แหละค่ะทุกคน
อาพี่เตย บวกกับผมที่เป็นตัวเชื่อม
เอานี้ไม่ตลกเลยนี่เรื่องจริง
ก็น่าจะลงตัวแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าอยากทำ
ตอนนี้คนเริ่มอยากถีบกล้องละ
อะไรแบบนี้จะมา อยากทำ
เริ่มอยากถีบมือถือละอยากโยนมือถือทิ้ง เคยผอมแล้วนะคะเคยผอมแล้วแล้วก็ ไม่ค่อยชอบตัวเองเวอร์ชันผอมเท่าไหร่อันนี้เรื่องจริงเลยนะเว้ยอย่าหาว่าขี้โม้นะแต่เรื่องจริงอะ ก็คือเคยผอมมาแล้วช่วงหนึ่งน้ำหนักประมาณเหลือ47ได้นะคะ น้ำหนัก47แล้วก็ไม่ค่อยชอบหน้าตัวเองตอนนั้นเท่าไหร่ มันตอบทุกคนหน้ามันตอบว่าอะไรเอ่ยไม่ใช่ หน้ามันผอมมากคือ หน้าก็จะเหมือนแม่เว้ยเวลาน้ำหนักลดอะหน้ามันจะลงอันดับแรกใช่ไหม แล้วตอนที่น้ำหนัก 47คือหน้าแบบ
เดี๋ยวพี่เหรอ แจเวอร์ไปน้องของใส่
ต อบว่าอะไรเอ่ยเอาโอเค เดี๋ยวโดต้านะคะตัวโดต้าเดี๋ยวไลฟ์คืนนี้นะคะ เคยผอมแล้วมันหิวใช่ค่ะ อยากเปิดรูปให้ดูเหมือนกันตอนผอมอะเพราะว่าหน้ามันจะเล็กมากๆแล้วก็เหมือนตัวเองรู้สึกว่าเหมือนร่างกายตัวเองไม่ค่อย เขาเรียกไงอะ มันไม่ค่อย แข็งแรงแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยดีกับตัวเองเท่าไหร่ ใช่แต่ตอนนี้คือเหมือนแบบมัน happy อะโอเคร่างกายมันหนักมันอ้วนจริงๆแหละแต่คือมันก็ happy อะไรเงี้ยแต่คิดจริงๆทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่า
เหมือนอารมณ์งานวัดอะที่สบายๆ
ถึง อีกนิดนึงอะอีกแป๊บนึงจริงๆอะจะลดแล้วจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงนะไม่ได้โกหก
ค่าบริจาค ใจเขาจ่ายแบบเหลือ20 บาท
ลดเพราะสุขภาพตัวเองนะคะลดเพราะว่าอยากลดไม่ได้ลดเพราะว่าเพื่อใครคนอื่นไม่ได้ลดเพราะว่าคนมาบอกว่าอ้วน
เนี่ยแล้วเซียนมวยก็เต็ม อยู่แล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไร
เปล่าลดเพราะสุขภาพอยากลดเพื่อสุขภาพแต่คือช่วงเนี้ยมันคือช่วงกอบโกยทุกคนเข้าใจปะ กอบโกยที่ว่าคือแดกเข้าไป แดกไปกินเข้าไป ที่มึงอยากกินกินเข้าไป กินไปเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนี้คงเลือกกินมากกว่านี้แล้วแหละถ้าสมมติว่าลดจริงๆอ่ะ มันก็คงอยู่ในช่วงที่ต้องเลือกกินอะไรเงี้ย ถ้าใครดูอยู่เคยพูดไปแล้วรอบนึง เนี่ยทั้ง 1,700 คนเนี่ยใครอวบอยู่บ้าง
แล้วก็ 1,500
ถ้าวันไหนกันบอกว่าจะลดอ่ะมาลดไปพร้อมกันได้นะอันนี้เรื่องจริง
วันละ 1,500
ลดไปพร้อมกันได้เพราะว่าจะได้มีเพื่อนลดไงจะได้เห็นความทรมานว่ากูก็ทรมานไปพร้อมๆกับทุกคนนะคะ การที่อยู่ดีอ่ะเรากินน้ำหวานมาทั้งชีวิตแล้วอยู่ดีจะเลิกกินน้ำหวานหรือ จากที่กินของทอดมาทั้งชีวิตอยู่ดีจะเลิกกินของทอดอ่ะ
ดี
มันจะยากนะทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะทำ IF นะคะ แล้วก็ออกกำลังกายบ้างนิดหน่อย จะเป็นออกกำลังกายหนักมาก ถ้าจะเริ่มออกกำลังกายหนักมากๆก็คือช่วงที่แบบน้ำหนักมันไม่ลงอีกแล้วนะคะ แต่ก็จะเริ่มลดก่อน สัญญากันก่อนว่าถ้าลดจะลดไปพร้อมๆกัน เคยพูดไปรอบหนึ่งแล้ว ถ้าใครดูอยู่นะคะ ถ้าการจะลดเราจะมาลดไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน เพื่อสุขภาพของพวกเราเองนะคะ อันหนาเป็นไง ใครอยากลดด้วยรอเลยนะคะ สัญญาด้วยนะคะ พิมพ์สัญญานะคะ อันนี้ต้องสัญญากับตัวเองนะ
นั่นแหละ แกต้องบำรุงด้วย
ว่า จะลดไปพร้อมกันนะคะ
สุขภาพแกต้องกินดีอ่ะ
ลดเพื่อสุขภาพนะคะ ความสวยคือของแถมนะคะ
ข้าวกะเพราไม่อยู่แล้วแกต้องกิน
ลดเพื่อสุขภาพอย่างเดียวนะทุกคน
อายุเยอะแล้ว
เน้นลดเพื่อสุขภาพ สัญญานะคะทุกคน
นั่นแหละ
สู้ๆ เราจะลดไปด้วยกันนะคะ
แกต้องกินนะพี่ไม่งั้นไม่ได้หรอกมันแรงหมดอายุเยอะด้วยมันย่อยยากไม่ได้หรอกกล้ามเนื้อ
เอางี้ ใคร ถ้าในอนาคตบังเอิญ อาจจะได้แต่งงานจริงๆถ้าใครที่ลดน้ำหนักนะคะแคปประโยคนี้ไว้ด้วยกันนะ
ต้องรีบทำให้แกพี่ยาก ต้องรีบทำให้แกเพราะว่า อยากให้แบบว่ามันมีอะไร
วันงานแต่งเดี๋ยวจะชวนมางานด้วย เป็นไง
ขนาดที่สามารถโหพี่
เป็นไง เท่ปะ
มวยก็ไม่มา
เราจะผอมมางานนะไง เท่ไหม
สามารถจะทำให้ทุกคนอยู่ขนาดนี้
เอาไหมอยากมางานแต่งไหม
ไม่ได้กินแกด้วยซ้ำจริงๆแล้วอ่ะทำผมได้กินซ้ายกินขวา
<laughs> ใครอยากมางานแต่งบ้างเดี๋ยวฉันจะจัดโซนไว้ให้เลย
ผมว่านะผมมาดูแล้วจะทำไงโอเค
สำหรับคนที่เป็นไง
เดี๋ยวผมไปหากินอะไรกินแต่เขาไปจัดงานเป็นตัวยอด
ลดน้ำหนักได้ไปด้วยกัน น่าเป็นไงถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้ด้วยนะ เป็นหลักฐาน อาจจะมา
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวฉันจะคัดเลือกคนมางานด้วยเป็นไง
พี่วุฒิ
ดีป่ะ
คนที่ น่าจะช่วยพี่ยอดได้และพี่ยอดน่าจะช่วยพี่วุฒิได้
<laughs> ลดไปด้วยกันนะคะ เราจะได้สุขภาพดีไปด้วยกันนะคะ
ก็ผมเป็นคนผมเป็นพิธีกรอยู่แล้วผม
มันแน่ อัดไว้ด้วยนะคะคำพูดที่พูดไว้
อย่างนั้นอยู่แล้วพี่มันไม่มีใครทำแทนได้อยู่แล้ว
อันนี้เรื่องจริงนะเพราะอยากให้ทุกคนแบบ
มันต้องเป็นผมเอง มันไม่มีใครทำแทนผมได้พี่ไม่มีใครเข้าใจด้วย
เขาเรียกไง ถ้าเริ่มอยากจะรักตัวเองขึ้นมา อยากจะทำเพื่อสุขภาพขึ้นมา ก็ทำได้นะ จริงๆแล้วไม่ติดเลยอ่ะ แต่ไม่อยากให้ลด เพราะว่าคนอื่นบอกให้ลดอ่ะ เอาให้ใจเรามันรู้สึกว่าเฮ้ยมันอยากลดจริงๆอ่ะ
พี่เขาวิ่งแบบนี้แล้วเขาถนัดอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้มาเขา
ค่อยลดมากกว่า แต่สมมติว่า
เขาลอยแล้ว
วันที่การลดแล้วทุกคนยังไม่พร้อมก็ไม่ต้องลดตามนะเว้ยจริงๆแล้ว
สมบัติประเทศไทยหมดนะ
เอาให้ใจเรามันแบบ
แต่แกบอกยังไงช่วยกัน
โอเคกูจะทำเพื่อตัวกูเองแล้วเว้ยอย่างเงี้ย
ผมก็โอเคกัน
ค่อยเริ่ม ผมร่วง ดังนั้นทุกคนถ้าอยากลด ค่อยๆลดนะ เดือนละสัก2โล3โลเนี้ยถือว่าโอเคแล้วนะ อย่าลดทีแบบเดือนหนึ่ง10โลดอกคือผมร่วงแน่นอนนะ ผู้หญิงกับผมร่วงมาเป็นของคู่กัน ดังนั้น ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆลด กินข้าวให้ครบนะคะ ทุกมื้อ เนี่ยไม่ค่อยกินผัก แต่พยายามจะอัดผลไม้ไปแทนนะคะ จะเอาลงไง น้ำกำลังหนักยืนงงจะเอาลงยังไง100โลแล้ว ทุกคนมันลงได้จริงๆนะ มันอยู่ที่ใจเราล้วนๆนะ การลดน้ำหนักอ่ะ ไม่ได้อยู่ที่อย่างอื่น อยู่ที่ใจล้วนๆเลยค่ะ จริงๆแล้ว แต่ก่อนที่อยู่ที่ใจล้วนๆไปตรวจโรคก่อนนะ บางคนอาจจะเป็นไทรอยด์เป็นอะไรเงี้ย มันต้องกินยาด้วยทุกคน มันไม่ใช่อยู่ดีแบบ บางครั้งมันเป็นโรคที่แบบมันลดไม่ได้อะไรเงี้ย
ไม่หรอกตามไปที่ยอดเขาไม่แข็งแรง
ยังค่ะตอนนี้ยังไม่ได้ลดค่ะ
เพราะว่า
เดี๋ยวลดแต่ยังไม่ใช่เดี๋ยวนี้นะคะ ถ้าลดเมื่อไหร่เดี๋ยวจะบอกนะคะ 45 คงไม่ลดไปถึงนะคะ คิดตั้งเป้าไว้ว่าจริงๆแล้วจะไม่ลดถึง 45 แล้ว 47 ก็ไม่เอาแล้ว คืออยากให้ได้อวบๆไม่ได้อ้วน ถึง 55 หรือไม่ก็60อะไรประมาณเนี้ยไม่เกิน60อะเอางี้ดีกว่า ไม่เกิน60ลดประมาณ15โล20โลนะคะประมาณนี้ เพราะว่าเคย ตอน55คิดว่าตัวเองอ้วนอะแต่จริงๆคือตอนนั้นคือ ไม่ได้อ้วนอะเป็นแค่อวบๆอะแล้วคือฉันก็ชอบตัวเองในเวอร์ชันแบบอย่างนั้นมากกว่า ไม่ชอบตอนที่ผอมแบบผอมจ๋าๆผอมแบบผอมเนี่ยไม่ชอบ จะลดประมาณเหลือ55ค่ะ ตอนนี้75ประมาณนี้ สูง160ค่ะ สูง160ค่ะ คิดว่าจะลดเหลือประมาณ55 6ไม่เกิน60อะเอางี้ เดี๋ยวทุกคนรอดูหน้านะ เมื่อไหร่ที่ฉันเริ่มลดน้ำหนักหน้าฉันจะแบบ ฟีบลงอย่างแรกอันดับหนึ่ง ตัวจะลงยากมากนะคะ ทำได้ค่ะทำได้ทุกคนทำได้ถ้าอยากทำนะ แต่มันต้องแบบ จิตใจมันต้องเข้มแข็งนะ จิตใจมันต้องเข้มแข็งจริงๆนะทุกคน